เฮลโล สวินตัน how are you?
Hello Mister จื่น
อยู่บ้านเฮามากี่ปี๋แล้ว
I อยู่ประเทศไทยมา 2 ปี๋แล้ว คนไทยมีน้ำใจ๋มากๆ เลย
มีน้ำใจ๋จาใด
วันนั้นผมแฮบรถเครื่อง 120 ก๋ายหน้าวัยรุ่น วัยรุ่นเอิ้นบอกว่า คิงระวังตั๋วไว้ดีๆ นา มันถ้าจะเป๋นห่วงเฮาขับรถเวยล้ำไป
คนบ้านเฮาตึงจะเนี่ยครับ
แล้วพอมาอีกวัน กลุ่มวัยรุ่นหมู่นั้นก็เป๋นห่วงเป๋นใยผมอีกแล้ว
แล้วเขาเป๋นห่วงเป๋นใยจาใด
เขากลัวว่าผมจะมีปัญหา เขาก็เลยถามผมว่า คิงมีปัญหาหยังบะ
อ้าว แล้วสวินตันบ่โขดเขากา
จะไปโขดเขาทำไม ก็เขาเป็นห่วงผม แถมไม่พอ เขาอยากนัดเจอผมอีกด้วย
แล้วเขาอยากนัดเจอจาใด
เขาบอกผมว่า ฝากไว้ก่อนนะคิง วันหน้าคิงเจอหาแน่
โค บ่ใจ้ละก้า บ่าสวินตัน สนับสนุนโดยแคบหมูป้าคำ ขบกำแรกจ๊าดลำ ขบแหมกำเขี้ยวหัก
อี่หล้า อี่หล้า มาผ่อนี่หื้อแม่กำลอ
ผ่อหยังแม่
ผ่อเฟซบุ๊กของแม่นี่กำ
เฟซบุ๊กแม่เป๋นหยัง
ก็แม่บล็อกหญ้านีสีหวังวันนั้นไปแล้ว ถ้าเฮาบล็อกแล้วเฮาจะบ่หันเขาแล้วแม่นก่อ
แม่นแล้วแม่
แต่ตะวาแม่ไปกาด แม่ยังหันมันยืนซื้อหูหมูนึ่งหั้นอยู่เลย
โอ้แม่ เขาหมายถึงบ่หันในเฟซ แต่ในชีวิตจริงยังหันอยู่
เออ อั้นแหมม่อ เออ แล้วปู่ต๋าขาน้อยบ้านใต้บอกว่า อี่แม่บ่เกยกดไลก์หื้อเขาเลย
แล้วอี่แม่เยียะหยังบ่กดไลก์หื้อเขา
อี่แม่กดไลก์แล้วนะ แม่กดไลก์หื้อเขาโพสต์นึ่งสองเตื้อก่อนเน่อ
โค อี่แม่ โพสต์นึ่งเปิ้นหื้อกดไลก์แค่เตื้อเดียว
ก็บ่ฮู้ว่าอันไหนตี้อี่แม่เปิงใจ๋ อี่แม่ก็กดไลก์สองเตื้อเลย
เอ้ย อี่แม่ สวัสดีครับป้าสม
จื้น วันนี้จะกิ๋นหยังดี
อยากกิ๋นหยังบ่ฮู้ บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง ใค่เอิ้นดังๆ สตางค์บ่มี
ต๋อนมีสตางค์ฟั่งไปเต๋มที สลิดบ่ดี ไปร้านน้องแจ้ ทีสตางค์หมด มาสดมาแว่ โจโล่แจ้แล่ มาแว่ร้านป้า
ก็ผมคิดถึงเลยบึ่งมาหา กับข้าวร้านป้าลำหนาลำดี
จะกิ๋นอะหยัง สตางค์ก็บ่มี
แปะก่อนก็ดี มีจะมาจ่าย
กูว่าแล้วหนา หยังมาแสนก้าย
มื้อเดียวบ่ดาย แปะไว้ก่อนเน่อ
เออ แล้วจะกิ๋นอะหยัง
ผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาว
หมูกรอบหมด ไข่ดาวก็บ่มี
อั้นเอาหมูแบบบ่กรอบครับ ไข่เจียวตวย
หมูแบบบ่กรอบก็หมด ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ต้ม หมดทุกไข่
เอาผัดกะเพราบ่ดายก็ได้อ้อ
กะเพราก็หมด
อั้นเอากะเพราแบบบ่ใส่กะเพรา แต่ใส่กระถินครับ
กะเพราอะหยังคิงนี่ ใส่แผวกระถิน มันบ่มีเน่อ กระทงกระถินนี่
อั้นเอาข้าวเปล่าก็ได้ครับ
ข้าวเปล่ากำลังหุง
สวัสดีครับป้าสม ผมเอาผัดกะเพราหมูกรอบ เอาไข่ดาวตวย แล้วก็โรยกระถินมาตวยครับ
ได้เลยบ่าหล้า รอกำ
อ้าว ป้าสม ไห ไหนว่าหมดแล้วบ่ใจ้กา
เออ ป้าลืมไป มันยังเหลือนี่แหมจานนึ่ง
โอ้ ป้าสมกั๋วผมแปะอี้
เออ ป้าสม ผมก็แปะก่อนนา
โอ้ อั้นก็หมดละ บ่คงบ่ขายมันละ ยังบ่ได้ลองหมาน บ่าสองคนนี่ก็มาแปะแล้ว
สนับสนุนโดยน้ำยาล้างจานกาสไลด์ สิ่งตกค้างหายไป แต่ขี้ไคลยังอยู่
เฮ้ย บ่าจื้น วันนี้กึ๊ดจาใดปาแม่เสี่ยวมาตวย
มันฮุบมาตวยนะกะ
ตวยมาผ่อกะ เดี๋ยวมันจะจีบสาวน้อย
บ่าจื้นมันเป๋นคนดีนะ มันบ่เกยจีบสาวน้อยเลย
แม่นแล้วเพื่อน ฮานี่ป้อบ้านแสนดี
มันจีบก้าสาวใหญ่
โห คิงว่าไปเลยละบ่าเงี่ยง
คิงจีบสาวใหญ่แต๊กา
บ่ได้จีบ บ่าเงี่ยงมันเป๋นคนขี้โวอู้เล่นบ่ดาย อ้าว อ้ายจื้น วันนี้มาตวยกา มาครับมา บ่าเงี่ยงมันจวนมา
ว่าไปเลย ฮาบ่ได้จวน คิงนั่นเนาะจวนฮามา
แล้ววันนี้อ้ายจื้นปาป้าตี้ไหนมาแอ่วตวยนี่
ป้าป้อมึงก้า กูเมียบ่าจื้น
โอ้ อ้ายจื้นปาเมียมาตวย อันวันนี้น้องบ่ได้นั่งตวยละ ไปละเน่อ
ฮา กูเตี้ย อีนี่นั่งตวยคิงกา
บ่ใจ้ น้องนี่นั่งตวยบ่าเงี่ยง
แม่นละ น้องนี่นั่งตวยฮา แต่น้องหั้นนั่งตวยคิง
โอ้ย
ขะใจ๋กิ๋น ขะใจ๋เมา แล้วก็ปิ๊กบ้านบ่าเดี่ยวนี้
ครับเมีย
สู้ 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 สู้
ตั๋วแลงนี้เยียะอะหยังกิ๋นอะ
แก๋งหวยใส่สะแล คั่วแคใบหวย ลาบซ่าดวงสวย บ่ารวยผัดเผ็ด ลำหนาลำดี จี้หวยกับเห็ด ต้มยำเลขเด็ด แก๋งเผ็ดใบหวย
ตุลาแล้วหนา ยังบ่ถูกหวย เมื่อใดจะรวยถูกหวยยังเขา
ต้องมีสักวันมันเป๋นของเฮา วันนี้มันเศร้า กิ๋นข้าวกับหวย
เดือน 10 แล้วหนา บ่ร่ำบ่รวย กิ๋นก้าซ่าหวย ดวงซวยกู้งวด
ก็ดวงบ่มี เป๋นดีใค่หวด
แล้วก็ซื้อกู้งวด ปวดหงีบบ่าเฮ้ย
เออ ถ้าเปิ้นถูกมาก่อนเต๊อะ จะไปมาเอาใจ๋หนา
สู้ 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 สวบ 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 คะลึง คะลึง
ปี๋นี้ฝนตกหนักขนาดเนาะ ฮานับเม็ดฝนได้ 8,000,000,000,000,000,908,232 เม็ด
โอ้ คิงว่างขนาดนั้นเลยกา
สู้ฮาบ่ได้ วันนั้นหนา ฝนตกซึกซึกซึก ฮาขี่รถเครื่องไปกาดแล้วปิ๊กมาบ้าน ฝนบ่โดนฮาสักเม็ดเลย
โอ้ คิงขี่รถเครื่องหลบหลีกฝนเก่งขนาด
เออ มันตกบ้านขัวลุปุ้น ฮาไปกาดสะแห่หนองแก๋มันบ่ตก
สู้ฮาบ่ได้ วันนั้นหนา ฝนตกตาดตาดตาด ฮาวิ่งออกก๋ำลังก๋าย ฮาบ่เปียะฝนเลย
โอ้ คิงวิ่งหลบฝนเก่งขนาด
เออ ฮาวิ่งในบ้าน
สู้ฮาบ่ได้ วันนั้นหนา แดดออกซะแล พอฮาตากผ้าปุ๊บ ฝนตกปั๊บ พอฮาเอาผ้าเข้าในฮ่ม แดดออกปุ๊บ คิงว่า
สู้ฮาบ่ได้ วันนั้นหนา ฝนตกสวบสวบสวบ เมียฮาเขเอาผ้าไปตาก ฮาก็เลยเอาผ้า ไปตี้จังหวัดตาก
สู้ฮาบ่ได้ วันนั้นนะ ฝนตั้งเค้ามาแล้ว เมียฮาเขไปเก็บผ้า แต่ฮาขี้คร้านไปเก็บผ้า ฮาก็เลยแป๋งหลังคาตรงตี้ตากผ้า แป๋งเสร็จฝนตกปอดีเลย
โค ขี้โวโอเวอร์ละบ่เฮ้ย
สนับสนุนโดยเสื้อกาแมว ใส่แล้วหุ่มสาว